เอาไป
เอาสวัสดีครับมาเร็วๆเร็ว
ทำไมไม่ใช่ยูบี
ๆมาเร็วๆเอาแล้วตัวนี้ชื่ออะไร
ยูบีอยู่ในคอก ป๊อปอาย
ป๊อปอายเอาเรียกสิถามสิทำไมขายป๊อปอายมาเร็วๆมาเร็ว
ทำไมขายออกไป
ๆมาแล้วมาแล้วเร็วๆมาแล้วครับมาแล้วครับ ป๊อปอายของใคร
บอกให้ อย่าขายด้วยแม่ มึง
อย่าพูดเพราะๆอันนี้มันไม่ใช่ยูบี
คืออะไร
มันชื่ออะไร
ยูบี
ไม่ใช่ น้องบอกชื่อป๊อปอายไม่ใช่เหรอ
ไม่บ๊อบไอตัวเล็ก
เอาไปดูซินั่น ป๊อปอายไปแล้ว
เอาขึ้นไปทำไมน้องจะเลี้ยงไหน
นี่เรียนมานี่ได้สองตัวนี่เด้
ขี้เกียจเลี้ยงจะเลี้ยงควาย
เออเลี้ยงตัวยูบีตัวป๊อปอายนะมันดื้อ
เอาไปดูซิไป bye bye มันหน่อย
ไม่เลี้ยงป๊อปอายดื้อก็ช่าง
ไปแล้วไปแล้วมาเร็วๆมาเร็วๆมาดูเร็วๆพี่เปา มาไหมเร็วๆ มองอ่ะนุ่นถามมองสิ
น้องจะเอาผู้คน
มาดูเร็วๆมาดูมาดู ไหนตัวไหนของน้องอ่ะ
จะเอาจะบอกเออยิงงานไปขาย
มาเร็วๆเร็วๆนี่มาดู ไหนตัวไหนของน้องอ่ะ ตัวไหน ไปแล้ว เอายังไง
เจอดีแน่ จะเอาไปขายเลยเด้
ใครทำของน้อง
เอาไปขาย
เอาจะเป็นจังสันลูก
ก็ไปเลี้ยงไง
เอาไปเลี้ยง
ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยง
ไม่อยากเลี้ยงบอกดาวบอกไม่ขาย
โอ้เสียใจ โอ้ตายแล้ว ไหนตัวไหนป๊อปอายกับชื่ออะไรสองตัวเนี้ยชื่ออะไร อะดูก่อนชื่ออะไร นี่เห็นไหมอู้ไหนป๊อปอายตัวไหน โอ้เสียใจ เอาไปบอกตาชี้ไปบอกตาไปเอามันลงรถไป
เสียใจมาก
เสียใจ โอ้
โกรธมองแล้ว
เอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเฉย
ก็ไหนตัวเองบอกว่าตัวเองจะให้เขาล่ะ ก็ตัวเองบอกว่าจะไปเลี้ยงสารคามด้วยกันนะ
ยูบีน้องจะเลี้ยงป๊อปอาย
ๆเดี๋ยวทำไม
ตัวเองบอกว่าตัวเองจะไปสารคามด้วยไม่ใช่เหรอ
ไปไหม ไปกับมันไป ไหนไหนน้องชอบตัวไหน บอกนะเขาชี้ชอบตัวไหน โอ้เสียใจ
จะไปที่มหาสารคามอ่ะ
อู้ไหนตัวไหนดูดูหนูมันร้องไห้หรือเปล่าดูซิเนี่ย โอ้ เอาไปไหนไปไหน ไหน นี่ เห็นไหมพี่เปา นี่
เจ้าอยู่บ้านไหนก่อนของบอลดี อยู่บ้านของโพด ผมอยู่บ้านหนองบัว ก็ตามนั่นแหละ เบอร์โทรไปเก็บไป เบอร์โทรผมไว้นะ ก็ได้โทรหาผม
ชื่อหยังครับผม
ธีรทัศน์
พี่เปาดู นี่พี่เปานี่ดูนี่
เฟซก็สิบ่มีบ่ครับ
ฮะ
แม่นบ่ ผมก็เป็นหมู่แล้วมานานอยู่เด้ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งอยู่ กำมนาด กำมนาด ผมจำครับแม่น
งอเสีย
ถ้าไปทางนี้ มันบ่ดื้อดอก ลักษณะนี้บ่ต้องเฮ็ดใบเคลื่อนย้ายเนี่ย ไปน้องสองห้อง
อันนี้ไปสอดใส่ไหม
ไปหนองสองห้องก็ไปออกนี่เด้ ออก
หาเชือกยังสิสลัด
นั่นเออแม่นครับ
ไปแล้วครับ พี่เปาไปแล้วครับ
ไปหาบอระบือ
ไปแล้วครับ
แม่นครับ ไปนาเสียก
เสียใจนำควาย
เดินน้ำสองห้องได้ปะ
ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ